สวัสดีค่ะพี่น้อง โดนละเนาะค่ะเนาะที่แม่เพ็ญบ่ได้อัปเดตแพงโกลาเนาะค่ะเนาะ กะมันมีมันมีเหตุจำเป็นไหมค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ อันนี้เป็นแพงโกลาของแม่เพ็ญเขาก็ได้เดือนหนึ่งเนาะจ้าเนาะ แม่เพ็ญสิเว้าเหตุผลให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ที่แม่เพ็ญบ่ได้อัปเดตแพงโกลางวดนั่นมันมีเหตุฉุกเฉินไหมค่ะ วันที่สี่มกราเนาะค่ะเนาะ ช่วงนั้นแม่เพ็ญ กะมีปลาหญ้าแพงโกลาคือแม่เพ็ญจิตเตรียมการจะอัดแห้งเนาะค่ะเนาะ ก่อนก่อนมกราน่ะค่ะแม่เพ็ญคิดว่าแม่เพ็ญจะตัดอัดแห้ง หญ้ามันสิอยู่ยังอยู่ประมาณสี่ไร่เนาะค่ะเนาะ ประมาณสี่ไร่นี่แหละค่ะแล้วก็ลูกค้าก็โทรมาถามแล้วก็โทรมาว่า อยากได้แพงโกลาแม่เพ็ญก็โอเคสิให้ลูกค้าอยู่เด้จ้ะ ค่ะเนาะ ข้าเจ้าจูดป้าอ้อยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเป็น โชคดีโชคร้ายอีหยังสิให้ก็ให้บ่ออกสิหัวก็หัวบ่ได้พี่น้องเอ้ยแม่เพ็ญก็เลยใจบ่ดีเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้อัปเดตแพงโกลามาโดนล่ะค่ะ บาดนี้ มามื้อนี้แม่เพ็ญก็เลยคิดว่า ทำใจได้จักหน่อยคือแพงโกลาเฮาปลูกมาเฮาก็ลงทุนเนาะค่ะเนาะใส่น้ำใส่ปุ๋ยไถฝุ่นใส่ทุกอย่างลงทุนทุกอย่างประมาณ สี่ไร่ไหมค่ะ พระเจ้าจูดป้าอ้อยพี่น้องเอ้ยใหม่เบิดเลยทั้งสี่ไร่แม่จ้ะเพราะว่าช่วงนั้นแม่เพ้นเอาน้ำออกแม่จ้ะบ่เอาน้ำใส่แม่นบ่คือแบบว่าย่านรถลงตัดบ่ได้ แล้วก็ลาดย่านรถลงอัดก่อนบ่ได้อหย่างประมาณนี้ล่ะค่ะแม่เพ้นก็เลยบ่เอาน้ำใส่บาดพื้นมันก็แห้งเนาะค่ะเนาะแพงโกลามันก็จะมีเขียวแน่เพราะว่ามันก็จะบ่เป็นสีเขียวเพราะว่าเฮาสิบ่ได้เอาน้ำใส่เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะค่ะเป็นเหตุที่ให้แม่เพ็ญ บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องฟังคือใจบ่ดีแม่ค่ะพี่น้องบ่มีกระจิตกระใจเลยค่ะช่วงนั้นบ่รู้ว่าสิฮ้องฮือสิไห้ บานนี้มื้อนี้แม่เพ็ญก็เลยแดดอ่อนๆจักเฮาเบิ่งเนาะค่ะหลังจากไฟไหม้ไป
พี่น้องหน่อย
มันมันเหลือจากไฟไหม้แม่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็คือมันเสียหายไหมค่ะมันจะมันจะบ่เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมค่ะเพราะว่าหญ้าเฮามันหนาพร้อมเนาะค่ะเนาะที่ มันสิเป็นชุดเดียวเลยกับที่แม่เพ็ญอัดแห้งไปรอบนั่นคือ ประมาณสองลายนะคะ ที่แม่เพ็ญอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิงแต่ว่ามื้อนี้แม่เพ็ญสิมาอัปเดตช่วง ต่อมันเขียวค่ะที่ไฟไหม้แล้วเนาะค่ะเห็นบ่ค่ะ เป็นเดินเลยค่ะพี่น้องเอ้ยเสียหาย เสียหายคือเกิดบ่เต็มร้อยแต่ว่ากะจักสิเฮ็ดจังไดเนาะผู้เพิ่นจูดป่าอ้อยเพิ่นกะ คือว่าล่ะผู้ใดกะบ่อยากมันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แม่เพ็ญกะเลยบ่ได้โพดหญ้าแพงโกลาเลยที่รับปากว่าสิให้ลูกค้า ก็บ่ได้โทรหาลูกค้าเลยค่ะคือใจบ่ดีพี่น้องเอ้ยกะแม่เพ็ญกะมาขอโทษเนาะค่ะเนาะ ฝาก ตามไอ้ YouTube เฮานี่ล่ะไปเนาะค่ะเนาะที่เคยรับปากลูกค้าว่าโอเคสิให้ไปปลูกช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะ บาดนี้แม่เพ็ญ ก็ทำใจบ่ได้แม่เพ็ญก็เลย คือบ่รู้ว่าสิว่าจังไหนจัง แม่เพ็ญก็เลยมาขอขอโทษเด้อค่ะเด้อลูกค้าที่เคยโทรมาถามแพงโกลานะแม่เพ็ญแล้วก็โทรมาว่าจะมาเอานะแม่เพ็ญอีหยังประมาณนี้ล่ะค่ะที่แม่เพ็ญรับปากว่าจะโทรกลับนะก็คือบ่ได้โทรคือใจบ่ดีแม่ค่ะจังใดก็กราบขอโทษลูกค้าหลายๆเนาะค่ะเนาะ ที่เคยคุยกัน บานนี้ แม่เพ็ญก็เลย อัปเดตก่อนมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญสิพายางบึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้พูดสีไลเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แม่เพ็ญเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่แล้วแม่เพ็ญกับวานปุ๋ยตามเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ มองงามกะงาม เดี๋ยวแม่เพ็ญพายางบึงแดดอ่อนๆคำจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หญ้าหยังกะสร้างหรอกค่ะพี่น้องบ่ว่าแตาสินา บ่มันมันสิบ่แม่นว่าแตาหนาฝนดอกค่ะถ้านาแล้ง ถ้าน้ำมีพ่อปุ๋ยพ่อปุ๋ยพ่อแล้วก็อัน ฝุ่นเฮาพ่อจังสิค่ะมันก็เฮ็ดให้ หญ้าเฮาเกิดแล้วก็ให้งัวได้ค่ะแล้วก็แบ่งปันพี่น้องเฮาได้ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญพายางเบิ่ง นี่ค่ะ ประมาณ แม่นบ่พี่น้องประมาณสี่ลายสี่ลายห้าลายพุ่นละพี่น้องเอ้ย เสียหายหลายแสนขนาดสองลายนั่ง อัดแห่งได้สองร้อยห้าสิบกว่าก้อนเนาะค่ะพี่น้อง สี่ลายห้าลายนี่มันสิเป็นแพงโกลาจักก้อนใช่ไหมค่ะพี่น้อง มันเป็นรอบเดียวเลยค่ะที่กับแม่เพ็ญอัดแห่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาก็ได้เดือนเดียวค่ะ เพราะว่า ไฟใหม่วันที่สี่มกราเนาะค่ะเนาะ อันนี้กะ สี่กุมภาพันธ์หันกะคือครบรอบเดือนเนาะค่ะเนาะกะสิมันก็จะเฮ็ดพันธุ์ได้อีกประมาณ สามเดือนกว่าหรือไปหาเออสามเดือนกว่าพุ่นละพี่น้อง กะว่ามันแก่เนาะค่ะเนาะแม่เพ็ญก็ฝากไว้จักหน่อยเนาะผู้ใดยังสนใจที่อยากปลูกแพงโกลาอยู่ก็ได้เนาะค่ะเนาะแม่เพ็ญกะเออทำใจได้จักหน่อยล่ะค่ะค่ะก็เลยมาโพสให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะบ้านไก่เลื่อนเคียงเนาะค่ะเนาะ
ถ้าค่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจกะ โทรมาคุยกับแม่เพ็ญได้ถามได้ค่ะถ้าอยากได้ไปปลูกเนาะแม่เพ็ญกะแบ่งปันให้ลูกค้าคือเก่าให้งัวแน่แบ่งปันหมู่ไปน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ มันก็ทำใจบ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยมัน คือหญ้าเฮามันหนาแล้วบาดนี่มองใดอันนี้มันก็เกิดบ่ดีค่ะเพราะว่ามันสิ ไฟไหม้มันแห้งเนาะค่ะมันเฮ็ดความร้อนให้เฮ็ดให้เงามันตายเห็นบ่ค่ะ เป็นเดินเลยพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวยางมาอีก แดดอ่อนๆเดี๋ยวอัปเดตพี่น้องเบิ่งเนาะโทรมาถามได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจ คือตอนนี้ก็บ่ทันได้แก่ปานใดหรอกค่ะ ก็ได้เดือนเดียว เป็นผ้ายางเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวนั้นแม่เพ็ญบ่ทันได้เอาน้ำใส่ค่ะอันนี้คือส่วนเอาน้ำเอาปุ๋ยใส่แล้วมันจะหมุนเวียนเนาะค่ะเนาะ เอาแผงน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ แล้วเบิ่งกับตาสะอ้อนสะอ่อนพี่น้อง มือช่วงนี้นะหมอกตกพร้อมพี่น้อง กะเฮ็ดให้หญ้าเฮาไอ้ชุ่มชื่นน้ำมือแรงมา เพราะว่าเฮาใส่น้ำไปแล้วมันก็เฮ็ดให้หญ้าเฮาชุ่มชื่นขึ้น จังไหนแม่เพ็ญก็ฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาถามได้ค่ะ แม่เพ็ญกะคันมันพอตัดแม่เพ็ญก็จะเริ่มปันแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่าล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ ผลของการจูดใบอ้อยค่ะ <laughs> แม่เพ็ญกะบ่ฮู้ว่าสิว่าจังใดเนาะมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่เพ็ญจะ ไอ้ลงเบอร์โทรไว้ค่ะ จังไดกะ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ